สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมบางทีฟังเพลงเนี่ยเรากดข้ามตั้งแต่ท่อนแรก ๆ เลย ทั้งๆที่แบบท่อนแรกเขาอาจจะดีมากๆก็ได้ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงส่วนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปบ่อยๆนะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะสำคัญมากๆส่วนหนึ่งของเพลงเลย นั่นก็คือท่อน verse ครับแหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็มาจากบทความที่เขาเน้นเรื่องเทคนิคเลยนะ ว่าจะร้องท่อน verse ยังไงให้มันจับใจคนฟังตั้งแต่โน้ตแรก ๆ ได้เลย
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเป็นประตูบานแรกจริง ๆ นะคะ คือถ้าเปิดเข้าไปแล้วมันจืดชืด มันไม่น่าสนใจ ใครจะอยากอยู่ต่อเพื่อไปดูส่วนอื่น ๆ ของบ้านล่ะคะ
อ่าฮะ จริงด้วยครับ แล้วปกติลักษณะท่อน verse มันต่างจากท่อนฮุกยังไงนะครับ พอจะอธิบายภาพรวมนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ โดยทั่วไปนะคะท่อน verse เนี่ยมักจะมีเมโลดี้ที่เรียบง่ายกว่าท่อนฮุก ระดับเสียงอาจจะต่ำกว่า ไม่ได้เน้นโชว์พลังหรือเทคนิคอะไรซับซ้อนมาก หน้าที่หลักๆของมันคือการเล่าเรื่อง การปูพื้นฐานอารมณ์หรือว่าสถานการณ์ของเพลงค่ะ ต่างจากท่อนฮุกที่มักจะต้องติดหูจำง่าย โน้ตอาจจะสูงกว่า พุ่งกว่า เป็นเหมือนใจความสำคัญ หรือเป็นท่อนที่คนรอฟังอะค่ะ
ครับ แต่ก็น่าสนใจตรงที่ว่าพอพูดแบบนี้นักร้องหลาย ๆ คนหรือแม้แต่คนทั่วไปที่ชอบร้องเพลงเนี่ยมักจะเทความสำคัญไปที่ท่อนฮุกหมดเลย แบบว่าซ้อมแต่ท่อนฮุกเยอะ ๆ เพราะคิดว่ายากสุดหรือสำคัญสุด ส่วนท่อน verse ก็อาจจะร้องผ่าน ๆ ไปเพราะรู้สึกว่ามันง่าย ๆ ไม่ซับซ้อน
นั่นแหละค่ะ คือจุดที่หลายคนพลาดโอกาสสำคัญไปเลย จริง ๆ แล้วการมองข้ามท่อน verse เนี่ยมันเหมือนเรามองข้ามโอกาสแรกที่จะซื้อใจคนฟังเลยนะคะ ลองคิดดูสิคะถ้าท่อน verse มันเรียบเรียบน่าเบื่อไม่ดึงดูดเลย คนฟังก็อาจจะเปลี่ยนเพลงไปก่อนที่จะได้ยินท่อนฮุกที่เราตั้งใจซ้อมมาอย่างดีก็ได้
โอ้โห อันนี้น่าคิดเลยครับ
ใช่ค่ะ นักร้องที่เก่งจริง ๆ หรือคนที่เข้าใจเรื่องการสื่อสารผ่านเพลงมากๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าท่อน verse เนี่ยแหละคือโอกาสทอง ในการสร้างความผูกพัน สร้างอารมณ์ร่วม ดึงคนฟังเข้ามาในเรื่องราวของเราตั้งแต่ต้นเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคยากๆ แต่เป็นการสร้าง connection นะคะ
เข้าใจเลยครับ งั้นคำถามสำคัญเลยคือ แล้วเราจะปลุกชีวิตให้ท่อน verse ที่มันดูเหมือนจะเรียบๆเนี่ย มันน่าสนใจมีเสน่ห์ขึ้นมาได้ยังไงบ้างครับ มีเทคนิคอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
มีหลายอย่างให้เราเล่นได้เลยค่ะ เริ่มจากเรื่อง basic แต่สำคัญมากๆ คือความเข้มของเสียงหรือ intensity ค่ะ
Intensity หมายถึงแค่ดังเบาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ มันลึกกว่านั้นคือการควบคุมน้ำหนักของเสียง แม้จะร้องเบาๆก็ตาม อย่างเช่น การใช้เสียงลมหรือ breathy tone ที่เราได้ยินบ่อยๆ ในเพลงสมัยนี้ ลองนึกถึง Billie Eilish ก็ได้ค่ะ เสียงเขาอาจจะไม่ได้ดังตะโกน แต่มีการควบคุมความเข้มของเสียงลม การใส่สีสันลงไปในเสียงลมนั้นทำให้มันรู้สึกใกล้ชิด น่าค้นหา แล้วก็อาจจะสลับกับเสียงเต็มๆบ้าง เพื่อสร้าง dynamic สร้างความแตกต่าง
อ๋อ คือเบาแต่มีน้ำหนัก มีรายละเอียดซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ต่อมาก็คือสีสันของเสียงหรือ vocal color ค่ะ อันเนี้ยเหมือนเราปรับโทนสีของเสียงเราเลยค่ะ เสียงเดียวกัน แต่เราปรับให้มันฟังดูอุ่นขึ้น เย็นลง สว่างขึ้น หรือดูลึกลับ น่าสงสัยก็ได้
โห ปรับได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ได้ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการเล่นกับการออกเสียงสระด้วย การที่เราออกเสียงสระให้กว้าง ให้แคบ หรือปรับรูปปากนิดหน่อย ก็สร้างสีสันที่ต่างกันไปได้เยอะเลย อย่างถ้าใครเคยฟัง Karen Carpenter ร้องเพลง Superstar จะเห็นชัดเลยค่ะ เสียงเขาไม่ได้พุ่ง ไม่ได้กระแทกกระทั่น แต่การใช้ vocal color กับ intensity ที่หลากหลายมาก ๆ เนี่ยทำให้เพลงที่เมโลดี้เรียบ ๆ มันมีมิติน่าฟังขึ้นมาทันที
นึกภาพออกเลยครับ เสียงเขามีเสน่ห์เฉพาะตัวจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือการแบ่งวรรคตอนหรือ phrasing ค่ะ
ๆ phrasing หมายถึงการเว้นหายใจเลยครับ
เป็นส่วนหนึ่งค่ะ แต่มากกว่านั้นคือการที่เราเล่นกับจังหวะและทำนองที่มีอยู่ ถึงแม้เพลงป๊อปส่วนใหญ่จะมีกรอบทำนองค่อนข้างชัดเจน แต่เราก็ยังใส่ความเป็นตัวเองลงไปได้ เช่นลองนึกภาพว่าเพลงมี 4 วรรค ใน verse แรก เราอาจจะร้องสองวรรคแรกตรงตามจังหวะเป๊ะๆเลย พอวรรคที่ 3 อาจจะลองหน่วงคำบางคำนิดนึง ร้องให้มันเยื้อยกว่าเดิม หรือวรรคที่ 4 อาจจะรวบคำให้เร็วกว่าปกติเล็กน้อย
อ๋อ เหมือนสร้าง pattern ขึ้นมาแล้วก็หักมุมนิด
ไม่น่าเบื่อไม่ซ้ำซากจำเจ
น่าสนใจมากครับ
และอีกส่วนที่อยากจะเน้นมาก ๆ คือ ดนตรีองค์รวมหรือ musicality ค่ะ ตรงนี้ท่อน verse ถือเป็นสนามซ้อมชั้นยอดเลยนะคะ
สนามซ้อมหมายความว่ายังไงครับ
ก็เพราะว่าท่อน verse มันมักจะไม่ได้มีโน้ตสูงปรี๊ดหรืออะไรที่ต้องเค้นพลังมาก ๆ ใช่ไหมคะ เราเลยมีสมาธิ มีพื้นที่ที่จะมาใส่ใจกับพื้นฐานการร้องที่สำคัญมาก ๆ ได้เต็มที่ อย่างเช่น การลากเสียงให้นิ่ง ไม่แกว่ง การใส่ลูกคอหรือ vibrato ที่ปลายโน้ตให้พอดี ไม่มากไม่น้อยไป การจบโน้ตแต่ละคำให้คมชัด หรือปล่อยให้มันจางหายไปอย่างตั้งใจ การออกเสียงสระให้ถูกต้อง ชัดเจน การควบคุม dynamic หรือความดังเบาในแต่ละคำแต่ละประโยค การร้องเชื่อมโน้ต legato ให้นุ่มนวลต่อเนื่อง การเน้นคำ accents ที่สำคัญ หรือแม้กระทั่งการหา groove หรือจังหวะจะโคนของเพลงให้เจอ
โห ฟังดูแล้วเหมือนท่อน verse มันไม่ใช่แค่ส่วนผ่านๆเลยนะครับเนี่ย แต่มันเป็นเหมือนห้องฟิตเนสส่วนตัวสำหรับฝึกกล้ามเนื้อการร้องเพลงพื้นฐานสำคัญสำคัญทั้งหมดเลย
ใช่เลยค่ะ คิดแบบนั้นก็ได้ค่ะ มันคือพื้นที่ให้เราได้ขัดเกลาเครื่องดนตรีของเราจริง ๆ แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ คืออารมณ์เพลงค่ะ
อารมณ์เพลง
ใช่ค่ะ ท่อน verse มันคือจุดเริ่มต้นของการเล่าเรื่อง เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงกับเนื้อเพลง text เป็นเรื่องสำคัญมาก เราต้องเข้าใจว่าเพลงนี้เรากำลังสื่อสารอะไร รู้สึกยังไงกำลังเล่าให้ใครฟัง แล้วถ่ายทอดความรู้สึกนั้นออกมาผ่านเสียง ผ่านเทคนิคต่างๆ ที่เราพูดกันไป
คือเทคนิคดีอย่างเดียวไม่พอต้องมี inner มีอารมณ์ร่วมด้วย
ถูกต้องค่ะ เทคนิคคือเครื่องมือ แต่อารมณ์คือหัวใจของมันเลยค่ะ
ครับผม ทีนี้พอเราเข้าใจเทคนิคพวกนี้แล้วคำถามต่อมาคือแล้วเราจะเอาไปฝึกใช้จริงได้ยังไงบ้างครับ มีขั้นตอนหรือแบบฝึกหัดแนะนำไหมครับ
ในบทความเขาก็มีแนวทางแนะนำที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เขาแนะนำว่าให้ลองเริ่มต้นง่าย ๆ ก่อน คือเลือกเพลงที่เราชอบ หรือเพลงที่เราอยากจะร้องให้ดีขึ้นมาสัก 3 เพลง จากนั้นลองเปิดฟังเฉพาะท่อน verse ของแต่ละเพลงเลยครับ ย้ำว่าฟังแค่ verse นะครับ ไม่ต้องไปสนท่อนอื่นก่อน แล้วก็อ่านเนื้อเพลงมากางดูตามไปด้วยเลย
อ่าฮะ โฟกัสแค่ที่ verse
ใช่ครับ แล้วทีนี้ตอนฟังเนี่ยให้ลองตั้งใจจับรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือที่เรียกว่า nuances ที่นักร้องเขาใส่เข้าไปในแต่ละ verse เช่น ลองสังเกตดูว่า verse แรกกับ verse ที่ 2 เขาร้องเหมือนกันเป๊ะเลยไหม หรือมีความแตกต่างกันยังไง เขาใช้เสียงลมตรงไหนบ้าง ใช้เสียงเต็มตอนไหน มีการเล่นกับความดังเบา หรือการแบ่งวรรคตอนที่น่าสนใจตรงไหน
อืม เป็นการฟังแบบนักวิเคราะห์เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ลองดูว่าเขาค่อยๆ สร้างความเข้มข้นทางอารมณ์ หรือพลังงานก่อนที่จะส่งต่อไปยังท่อน pre-chorus หรือท่อนฮุกยังไงบ้าง มันมีการปูเรื่อง มีการไต่ระดับไหม
น่าสนใจค่ะ แล้วหลังจากวิเคราะห์แล้วทำยังไงต่อคะ
แล้วก็ลองแกะลองเลียนแบบเทคนิคที่นักร้องคนนั้นเขาใช้ในท่อน verse ดูครับ อาจจะต้องฟังซ้ำๆหลายรอบหน่อย แล้วก็จดโน้ตด้วยว่าเขาทำอะไรตรงไหนบ้าง
เหมือนการถอดแบบไกล
ใช่ครับ แล้วสุดท้ายก็คือทดลองเอาเทคนิคที่เราแกะมาได้เนี่ยมาปรับใช้กับเสียงของเรากับสไตล์การร้องของเราเอง ลองดูว่าเราทำได้ไหม แล้วมันให้ผลลัพธ์เป็นยังไง
การฝึกแบบนี้มันดีมากๆเลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่การฟังผ่านๆ แต่เป็นการฟังอย่างตั้งใจแล้วก็วิเคราะห์จริง ๆ มันช่วยเปิดหูเปิดตาเราได้เยอะเลยทำให้เราเห็นว่านักร้องมืออาชีพเนี่ยเขาไม่ได้ร้องไปเรื่อยๆนะคะ แต่เขามีการคิด มีการออกแบบ มีการใส่รายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ลงไปในทุกท่อนจริง ๆ แม้แต่ในท่อนที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายที่สุดก็ตาม
ใช่เลยครับ มันทำให้เราเข้าใจกระบวนการคิดเบื้องหลังมากขึ้น
โดยสรุปแล้วนะคะ อยากจะย้ำอีกครั้งว่าท่อน verse เนี่ยมันไม่ใช่แค่ส่วนประกอบหรือส่วนปูพื้นฐาน แต่มันคือส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยในการดึงดูดผู้ฟังตั้งแต่แรก การเล่าเรื่องราว การสร้างบรรยากาศ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามพลังของรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ เด็ดขาดค่ะ ทั้งเรื่องความเข้มของเสียง สีสันของเสียง การแบ่งวรรคตอน จังหวะจะโคน และที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คืออารมณ์ที่เราใส่ลงไปในนั้น
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับพอเรากลับมาให้ความสนใจมาใส่ใจกับท่อน verse มากขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลดีกับการร้องโดยรวมของเรามากๆเลยนะครับ มันทำให้เพลงมีมิติ มีความลึกซึ้งมากขึ้น แล้วพอเราปูพื้นฐานท่อน verse มาอย่างดีแล้วเนี่ย พอถึงท่อนฮุกมันก็จะยิ่งทรงพลัง ยิ่งเปล่งประกายมากขึ้น เหมือนพลุที่ถูกจุดขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงาม หลังจากที่เราค่อยๆ สร้างความตื่นเต้นมาอย่างดีแล้วจริง ๆ ครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันบอกอะไรกับเราบ้าง ผมว่ามันบอกชัดเจนเลยนะครับว่า การกลับมาโฟกัส การให้ความสำคัญกับท่อน verse อย่างจริงจังเนี่ย คือกุญแจดอกสำคัญเลยสำหรับใครก็ตามที่อยากจะยกระดับการร้องเพลงของตัวเองให้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ เพราะศิลปะที่แท้จริงของการร้องเพลง มันอาจจะไม่ใช่แค่การตะโกนแข่งกับดนตรี หรือการโชว์ว่าเสียงเราสูงได้แค่ไหนแข็งแรงแค่ไหน แต่คือความสามารถในการเล่าเรื่องด้วยเสียงของเราต่างหาก คือการที่เราสามารถดึงคนฟังให้เดินทางไปกับเรา ให้ติดตามเรื่องราวที่เรากำลังจะบอก ตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้ายของเพลงได้
สุดยอดเลยครับ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าใช่เลย นี่แหละคือสิ่งที่อยากพัฒนา หรือรู้สึกว่าอยากจะเจาะลึกเทคนิคการร้องเพลงต่างๆ เหล่านี้ให้มากขึ้น รวมถึงพัฒนาทักษะการร้องในด้านอื่นๆ ด้วยนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำให้ลองติดต่อเข้าไปเรียนร้องเพลงกับครูฟิล์มดูได้เลยครับ สามารถส่งข้อความเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามที่สะดวกเลย ที่สำคัญคือครูฟิล์มเนี่ยสอนด้วยตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีทีมครูเก่งๆ อีกหลายท่านเลย ที่พร้อมจะช่วยเหลือให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ทุกคนสามารถร้องเพลงได้ดีขึ้น เก่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ มีความสุขกับการร้องเพลงมากขึ้นครับผม